Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะวันนี้เราจะมาแกะอะไรจะไม่รู้แต่ตอนนี้มันดึกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่ ออม นะคะ
เราจะมาแกะกล่องอะไรจะไม่รู้
กล่องของขวัญที่แม่อุ๊ซื้อให้
มันอยู่ตรงนี้
No ค่ะเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะทุกคนก็คือย่านะคะส่งมาจากเชียงรายให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทคนละกล่อง
ไม่ซื้อให้ ย่า
ใช่
ย่านะ
ใช่ อ่ะแกะเลยค่ะแกะเลยค่ะเธอ
ของว่าสวยมากเลยอ่ะย่า
สวยไหมขอบคุณย่าหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะย่า
อะไรเนี่ย
ไม่บอกเลย
ได้อะไรเนาะ ได้อะไรนะ ได้ไหมออมเล็ต
แกะเลยนะ
แกะเลยค่ะ มารุ้นของออมเล็ตก่อนนะเพอของเฌอเบ็ทน่าจะนานนิดนึง
ขนมอีกแล้ว
มีขนมอะไรมั่งไหนให้ดูหน่อย หนึ่ง ว้าว
เฮ้ยหวี เฮ้ย
โอ้
แพงมากเลยนะ
อันนี้เหรอ ขนาดนั้นเลย
เนี่ยแพงมากเลย
โอ้เป็นไงบ้าง
เนี่ย ดีมากเลยนะรีสอร์ทเนี้ย
โอ้ ได้เหรอ
ย่าซื้อให้ขนาดนี้เลยเหรอไม่เสียตังค์เลยเหรอ
เอ อ เปลืองตังค์นะ
ทำไมหนูเก็บไม่ได้คนเดียว
อ่ะขอบ
เปลืองตังค์นะ
ก็ไม่ต้องแกะนะ
ทำไมหนูเก็บไม่ได้คนเดียว
ทำไมถึงไม่ได้อ่ะ
นี่ไฮไลท์ยังมีเลย
แต่หนูเก็บไม่ได้คนเดียวไหมอ่ะ
อ่ะทำไงดีอ่ะถ้าเป็ดแกะ
หนูเก็บไม่ได้คนเดียวอ่ะ
แล้วไงอ่ะลูกใจเย็นๆได้ไหม
หนูเก็บไม่ได้
ใจเย็นๆได้ไหมคะ
มีอันนี้ด้วย
มีจุบจุบด้วยนะ
หนูเก็บไม่เป็นนะ
แพงมากเลยนะรีสอร์ทเนี้ยใช้ดีด้วย
อ่ะแล้วขอบคุณย่ายังไง
2B เลยอ่ะ
อ่ะขอบคุณย่าอ่ะเผื่อย่าดู
รีสอร์ท 2B อ่ะมันต้องเนี่ยมันต้องระบายสี ขอบคุณค่ะย่า
อ่ะอวยพรก่อนอวยพร
ออมเล็ตขอให้ย่า
มองกล้องค่ะ
ออมเล็ตขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ก็อะไร
ขอให้ย่ามีความสุขตลอดไปขอให้ย่าไม่เจ็บปวดขอให้ย่า รักออมเล็ตตลอดไปนะคะ <laughs>
น่ารักมากเลยอ่ะต่อไปดูน้องเฌอเบ็ทให้หน่อย
เฮ้ยพี่แกะให้ เกลียดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
น้องเป็นไรช็อต feel มากเลยเป็นอะไรเฌอเบ็ทใช้ฟันไม่ได้นะลูกฮะ ใจเย็นค่ะลูก
คนมันจะน่าจะไม่มีสีม่วง
ไหน เฌอเบ็ทแกะ
หนูชอบสีม่วงนะ
ไม่เป็นไรกินด้วยกันลูก กินด้วยกันเฌอเบ็ท
อันนี้ที่ยังมีช็อกโกแลตเอ้ยโคลา
เดี๋ยวกินด้วยกันเดี๋ยวกินด้วยกันค่ะของเฌอเบ็ทมีอะไรบ้างคะไหนดูให้หน่อยค่ะ
ใช้จนโตได้เลยนะเรา
มีอันนี้แล้วก็ลิ้นจี่แล้วก็ม
ลิ้นีจี่ที่เฌอเบ็ทชอบด้วย
ปากกาด้วยแล้วก็มี
ไฮไลท์ค่ะ
ฝีแล้วก็มี
มีป๊อกกี้เหมือนเดิม
ป๊อกกี้แล้วก็มี
สมุดระบายสีคือเยอะเต็มบ้านมากเลยอะลาบูบูอะ
ฝีแล้วก็มี ดินสอ
เหมือนพี่ออมเล็ตเลยเหมือนกันเลย
แล้วก็มี
นี่ให้พี่ออมเล็ตใช้ก่อน
แอนดี้ แล้วไม่เอามา
ไม่เดี๋ยวน้องขึ้นป.1น้องต้องใช้
แล้วก็อันนี้มีลูกอมด้วยแล้วก็อันนี้
เอาเหรอ ลาบูบูที่เฌอเบ็ทชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอ้อะอันนี้ซื้อมาที่โมชิโมชิอเมดว่า
อ๋อเหรอ
เนี่ยของมิตรของ อะไรนะ
ลาบู
จำไม่ได้
ของอะไรมาสเตอร์
ลาบู บูลาบูบ
ของมาสเตอร์
ู
อ่ะให้เฌอเบ็ทอวยพร
ลาบูลา
ของมาสเตอร์อาร์ต
ให้ย่าหน่อยค่ะ
บู
เลยนะแม่อู้ของแพงมากเลยนะมาสเตอร์
ขอ
จริงเหรอคะอ่ะ
อาร์ตอะ
ให้ย่าอยู่
มองกล้องค่ะมองกล้อง
ขอให้ย่าอยู่สบายนะคะไม่ให้ ไม่รู้อ่ะ
อวยพรตามที่หนูพอหนูรู้ว่าลูกอวยพรเร็ว
หนูไม่รู้อ่ะ
มองกล้องค่ะ เร็วๆค่ะ
ขอให้ย่าไม่เป็นอะไร ขอหนูไม่รู้อ่ะหนูแค่นี้
เก่งมากลูกขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
หนู แค่นี้หนูไม่รู้
อยู่กับเฌอเบ็ทไปนานๆใช่ไหมแล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็
แล้วก็อะไร
ให้
ลองกล้อง
แล้วก็อะไรมองกล้องค่ะ
แล้วก็ให้ สุขภาพ แข็งแรงด้วยนะ
แล้วบอกอะไรบอกรักไหมบอกรักย่าไหม
อะไรอะมะ ย่าให้เหรอ
ไหนอะลูก
เนี่ย
ใช่มั้งลูกอ่ะ เฌอเบ็ทยังไม่อวยพรเลย
ไม่
เฌอเบ็ท
โวยพรมาแล้ว
บอกรักย่าด้วยค่ะ
รักนะคะห
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
แม่อูที่ชอบโทรศัพท์โคตรดีเลย
ขอบคุณก่อน โอเคโอเคค่ะ
โบลา
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ย่าส่งของขวัญมาจากเชียงรายให้ออมเล็ตนะคะออมเล็ตคิดถึงย่าไหมคะ
โบ ลาโบ อันนี้หนูจะอยากได้อยู่นะ
คิดถึงมากอยากเจอมากเลยนะ
ค่อยไปเยี่ยมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ของฝากจากย่าที่เชียงรายนะคะเอาส่งตรงมาที่กรุงเทพเลยนะ
ย่าน่าจะใช้แบบเกือบพันเป็นพันนะแม่อู
เอาเหรอ
ซื้อของเนี่ยมัน
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุ๊บก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเชอเบตห้อง
คุ้มเลย
Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามช่อง Omelet Kids Club เยอะๆนะคะบ๊ายบา
แม่อู
ย
เปิดออกมาก็คือกลิ่นแบบหอมมาก
หอม หอมมากออมเล็ตลองชิมไหมล่ะ ออมเล็ตก็ไม่ชิมอยู่ดีบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายขึ้นนอนแล้วนะ